เป็นกลุ่มปลาเทราที่อยู่ทางซีกโลกเหนือเป็นปลาคุ้มครองมีการออกกฎหมายว่าถ้าจับได้ต้องปล่อยเท่านั้น
ผมบอกให้เลยตัวนี้นะ5หลักต้องมี
แล้วตามธรรมชาติเนี่ยชาวไอนุเขาล่ามาได้เนี่ยผ่าท้องมาเจออะไรไหมเป็ด
กินเป็ด
หนู งู มันมีเรื่องเล่าว่ามีหมีสีน้ำตาลว่ายน้ำข้ามแม่น้ำแล้วหมีตัวนั้นก็ถูกปลาฮุบไปกิน
เฮ้ย หมีกินปลาปกติปลากินหมี
ปลากินหมี ปลากินหมี
ถูกแล้ว
Sauce Festival ครั้งแรกที่ช่อง Sauce จะจัดเทศกาลอาหารในธีม Chef's Table Story ที่จะรวมเชฟชื่อดังมาจัด Chef's Table ในแบบที่ไม่เคยมีใครทำมาก่อนครับ
สวัสดีครับเชฟเบนซ์นะครับจากร้าน Seasoning 36 นะครับผม จริงๆ ร้าน Seasoning 36 เป็นร้าน Chef Table เรียกว่าตั้งใจทำคอนเซปต์อารมณ์เหมือนมากินข้าวบ้านเพื่อน หลักๆเนี่ยจะเป็นอาหารไทยที่เป็น modern ไทย มีความ twist หยิบเอาวัตถุดิบเมืองนอก หรือเอาเทคนิคเมืองนอกมาใช้ แต่ยัง keep รสชาติความเป็นไทยอยู่ คอนเซปต์ของงานเนาะที่เราได้คือเป็น past เป็นอดีตอะไรอย่างเงี้ยเราเลยหยิบเมนูอะเปิดร้านเมนูที่ทำตั้งแต่วันแรกของร้าน เราเลยอยากเอากลับมาให้ทุกคนได้กินนะครับ นอกจากแต่ละร้านที่เขาเลือกมาเนี่ยจองยากแบบยากสุดขีดนะครับผมก็ยังได้เจอแบบเชฟหลากหลาย จองครั้งเดียวเจอ 4-5 ร้าน มันเป็นต้มข่าแหละ แต่ว่ามันต้มข่าที่แตกต่างออกไป มันเป็นกะทิแน่นอน แต่ที่เหลือเนี่ยไปลุ้นกัน ร้านเราอะรับแค่วันละรอบ เพราะฉะนั้นโอกาสจองได้มันยากมาก แล้วนี่ก็ถือว่าเป็นอีเวนต์ครั้งแรก ๆ เลยของเราที่ออกไปทำข้างนอกนะครับผมเดี๋ยวเจอกัน
เปิดขายบัตรแล้ววันนี้ที่ Ticket Melon หรือลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ อ่ะทุกคนมาแล้วครับ สัตว์สงวนเฮ้ยไม่ใช่ สัตว์คุ้มครองนี่
อืม
สัตว์น้ำทางทะเลของเราวันนี้นะครับทุกคนครับเป็นสัตว์คุ้มครองอันนี้
น้ำจืด
น้ำจืดด้วย
ใช่
หน้าตามันละไม้คล้ายกับแซลมอนเหมือนกันนะ
ใช่มันเป็นปลากลุ่มปลาแซลมอนครับ
ตัวนี้ไม่ชื่ออะไรวะครับพี่
ตัวนี้ Japanese Taimen หรือว่าอิโตะ
Japanese Taimen Taimen คืออะไรครับ
ไทเมนเป็นกลุ่มปลาเทราที่อยู่ทางซีกโลกเหนืออยู่ที่มองโกเลีย
อ่า
รัสเซียฮอกไกโดลองนึกถึงมองโกเลีย
ครับ ครับ
ที่เป็นที่ราบแบบหญ้าเตี้ยๆโล่งๆแล้วก็จะมีลำธารเล็กๆพาดไปตามนะพวกนี้มันจะอยู่ในอย่างนั้น
โล่งๆเลยนะ อ๋อแต่ว่าต้องเป็นน้ำเย็นเขตเย็น
ใช่ เขตเย็นจัดๆได้อยู่ซีกโลกเหนือน้ำต้องสะอาดมากๆตัวเนี้ย Japanese Taimen เนี่ยมันเป็นปลาที่เป็นสายพันธุ์ย่อยออกมาจากปลาไทเมนปกติ
ผมถามอย่างนี้ก่อนให้คนดูเข้าใจง่ายๆก่อนปลาเทรา ปลาแซลมอนเหมือนกันไหมพี่
ถามว่าม้ากับม้าลายเป็นม้าไหม
ม้าครับพี่
ปลาเทรากับปลาแซลมอน
อ่า
ก็คือปลากลุ่มเดียวกันแต่แยกตาม
อ่า
วิถีชีวิตการเป็นอยู่ของเขา
ครับ
ถ้าสามารถออกสู่ทะเลได้เราจะเรียกว่าแซลมอน
อ่า อ่า
แต่ถ้าวงจรชีวิตวางไข่เติบโตอยู่จนตายในน้ำจืดเราจะเรียกเขาว่าปลาเทรา
อ่า อ่าอย่าง
แต่ตัวนี้
อ่า
มันไปวางไข่ต้นน้ำ
ครับ
แต่ว่าจะกลับมาเติบโตแถวน้ำกร่อยปากแม่น้ำ
อ่า
แล้วก็จะว่ายขึ้นหากินริม ในร่องน้ำลึกของแม่น้ำไปเรื่อยๆ
ก็เรียกว่าเขาเป็นปลาน้ำจืดได้ไหม
ก็เรียกว่าเป็นปลาน้ำจืดได้ตัวนี้ในธรรมชาติที่ฮอกไกโด
อ่า
เป็นปลาที่เป็นปลาคุ้มครองนะครับ
อืม
ขึ้นทะเบียนแล้วก็มีเรื่องของการอนุรักษ์ที่ฮอกไกโดค่อนข้างเข้มงวดประชากรมันลดลงมาจากในอดีตนะครับลงมาเกิน
ครับ
50% แล้วมันเป็นปลาที่อ่อนไหวต่อสภาพแวดล้อม
อ่า
การที่มีการปรับแผนผังของเมืองปรับแม่น้ำแม่น้ำเคยคดเคี้ยวคดเคี้ยวเขาปรับให้เป็นทางตรงตลิ่งถูกทำหายไปกลายเป็นแม่น้ำตรงๆ
อ่า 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 ครับ
ส่งผลกับเขาทีนี้ประชากรเขาลดลงเรื่อยๆ
อืม อ่า
จนเข้าข่าย CR IUCN ให้ CR ก็คือใกล้สูญพันธุ์อย่างวิกฤต
โอ้แปลว่านี่ก็คืออ่ะถ้าเทียบเป็นสัตว์บกสักตัวหนึ่งมันใกล้เคียงกับ ขนาดไหนพี่ที่แบบใกล้สูญพันธุ์อย่างวิกฤตเนี่ย
ถ้าเทียบก็ สมเสร็จ
โอ้โห
กุปลีอย่างเงี้ย
เฮ้ยไอ้พวกนี้นี่คือ
แรดชวาอย่างเงี้ย
ไอ้พวกนี้ผมว่าถ้าเป็นเด็กรุ่นใหม่ๆเนี่ยอาจจะไม่เคยเห็นตัวเป็นๆแล้วนะ
ใช่ทำให้รัฐบาลท้องถิ่นของฮอกไกโดเขาตั้งการอนุรักษ์ขึ้นมาคือต้นน้ำป่าต้นน้ำตรงนั้นน่ะ
อ่า
ห้ามไม่ให้มีการไป
บุกรุก
บุกรุก
อืม
ควบคุมพื้นที่ริมน้ำเลยห้ามไปยุ่ง
อ่า ครับ
นะครับแล้วก็มีการออกกฎหมายว่าถ้าจับได้ต้องปล่อยเท่านั้น
อ่า
แล้วทำไมล่ะเราวันนี้มันอยู่ในนี้ได้
ใช่แล้วมันว่ายมาถึง Kensaku ได้ยังไง
จุดมุ่งหมายที่เอาปลาตัวนี้จริงๆเคยเอามาละครั้งหนึ่งแต่กองถ่ายไม่ว่าง
ครับ อ่า
ตอนนั้นเอามาหนัก8โล
โอ้ตัวนี้เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้ประมาณ2โลกว่า
โอ้ตัวใหญ่มาก
เขาเข้าใจคนนะครับว่าทุกคนที่ตกหรืออะไรเงี้ย
อ่า
ก็อยากจะได้เอามากิน
อ่า
เขาเลยทำฟาร์ม
อ๋อ
มันเลยเป็นสัตว์สงวนสัตว์คุ้มครองที่มีฟาร์มไว้สำหรับเพื่อการบริโภคแยก section ออกมาว่าถ้าคุณจะตกปลานะคุณไปตรงนู้นนะ
อ่า
คุณจ่าย license แล้วคุณจะตกได้ไม่ได้เรื่องของคุณแต่ถ้าคุณจะกินปลาตัวนี้คุณมาที่ฟาร์มฉะนั้นปลาธรรมชาติก็จะไม่ถูกมารบกวน
อ่า อ่าฟาร์มมี รบกวน อ่า
นี่คือการอนุรักษ์ของเขาคือไม่ได้ห้ามซะทีเดียว
แบ่งชัดเจนว่าถ้าคุณอยากกินไม่ได้ห้ามกิน
แบ่งชัดเจน ใช่
มีให้กินไม่ต้องมาหลบๆซ่อนๆเราทำให้มันเป็นระบบให้ดี
ใช่ ถูกต้อง
ส่วนในเรื่องของการที่แบบถ้าคุณอยากจะได้ครั้งหนึ่งในชีวิต
เป็น trophy
ในศักดิ์ศรีของนักตกปลา
ใช่
ไปทำให้ถูกต้อง
ใช่
แล้วก็ไปฝ่าฟันเอาถ้าคุณได้นั่นคือรางวัลชีวิตคุณแต่ยังไงก็ตามต้องปล่อยไปอยู่ดี
ใช่ ถูกต้อง
ซึ่งวันนี้ปลาที่เราได้มาก็คือปลาฟาร์ม
ปลาฟาร์มสังเกตได้ง่ายๆปลาฟาร์มนะครับหางเนื่องจากว่ามันอยู่ในบ่อน้ำหรืออยู่ในที่ที่ค่อนข้างปิดกักกัน
ครับ
นะครับกระแสน้ำเนี่ยมันค่อนข้างอ่อน
อ่า
หางมันจะหดปกติถ้าเป็นปลาแม่น้ำแผ่นหางจะใหญ่เพราะมันต้องว่ายกระแสน้ำอันนี้หางมันหดสั้น
อืมอ่า อ่าเพราะไม่ได้ใช้
แล้วก็ คลีบข้างลำตัว
ครับ
กุดไปแล้ว
ขุดโดยธรรมชาติ
เนื่องจากว่าพอมันเป็นที่แคบๆแบบมันไม่ต้องใช้อะไรเยอะ
อ่า อ่า
มันก็เหมือนกับแค่ทรงตัวรออาหารกินอย่างเดียว
อ่า
ทำให้ครีบต่างๆของมันเจริญเติบโตน้อย
ครับ
มันจะแทบจะเป็นไส้กรอกแล้ว
อ่าไส้กรอกปลาเทา
ใช่ไส้กรอกปลาเทรา นะครับ
<laughs> แบบสำเร็จรูปที่รัฐบาลญี่ปุ่นสร้างขึ้นมา
ใช่
<laughs>
ด้วยความว่ามันเป็นปลาโตช้ามาก
อ่า
ตามธรรมชาติ8กิโลใช้เวลา10ปีในธรรมชาติมันจึงสุ่มเสี่ยงต่อการสูญพันธุ์มันต้องใช้เวลาประมาณ10ปีจนถึงจะหนักประมาณ8โลเข้าสู่วัยผสมพันธุ์
โอ้โห
อายุมันได้ประมาณ15ปีเท่ากับว่าปลาตัวหนึ่งต้องเกือบ20ปีถึงจะอยู่ในช่วงแบบโตเต็มที่
อืมครับ
นะครับแต่พออยู่ในที่เลี้ยงเนี่ยอาหารมันสมบูรณ์
อ่า
มันก็จะโตไวกว่าไทเมนเนี่ยมันเป็นปลาที่มันมีเรื่องเล่า
ครับยังไงครับ
ในอดีตเนี่ยมันเป็นปลาที่คนชาวทางตอนเหนือของฮอกไกโดนะครับเขาเรียกว่าชาวไอนุ
อ่า ครับ
เขามีเรื่องเล่าว่ามันเป็นปลาเทพเจ้ามีหมีสีน้ำตาลว่ายน้ำข้ามแม่น้ำ
ครับ
แล้วหมีตัวนั้นก็ถูกปลาฮุบไปกิน
เฮ้ย หมีกินปลาปกติปลากินหมี
ปลากินหมี ปลากินหมี
ถูกแล้ว
ทำงงอะ
<laughs> ปกติต้องเป็นหมีกินปลา
ใช่
อันนี้เป็นปลากินหมีเลย
เขาเล่าว่ามันมีปลาอยู่ตัวหนึ่ง
เออ
ใหญ่มาก
เออ
แล้วคนที่ต้องเดินทางข้ามแม่น้ำก็กลัวกันนะครับเพราะว่ามันมีปลาที่ใหญ่ขนาดว่ากินหมีได้เป็นอาหารแล้ววันหนึ่งก็มีผู้พิชิตเป็นฮีโร่ของชาวบ้าน
อืม ครับ อ่า
เป็นออกล่าปราบพยศปลาตัวเนี้ย
อืม
จนปลาตัวนี้ตายแล้ว
อ๋อเจอหาเจอตัวด้วย
เจอตัวแล้วฆ่าปลาตัวนี้ตายได้เหมือนไกรทองเลย
โอ้ โห
เหมือนไกรทองไปปราบได้พอปราบได้เสร็จปุ๊บซากปลาตัวเนี้ยก็มาลอยขวางลำแม่น้ำพอขวางแม่น้ำปุ๊บจึงเกิดทะเลสาบที่ฮอกไกโดขึ้นมา
เออ อ่า อ่า
แล้วรู้ไหมว่าธรรมชาติมันกินอะไรแต่ก่อนน่ะมันเคยมีถูกล่า
อืม
ถูกเป้าหมายแล้วต้องล่ามันทิ้ง
อ่า
เพราะว่า ชาวบ้านเขาทำกระชังปลาเลี้ยงปลาเทรา
ครับ
แล้วมันไปกินปลาเทราเขา
เท้ากินเท้าอีกทีหนึ่ง
ใช่มันไปล่าปลาเทราเขาแล้วตามธรรมชาติเนี่ยถ้าคนชาวไอนุเขาล่ามาได้เนี่ย
โอ้โห เออ
ผ่าท้องมาเจออะไรไหม
ครับ
เป็ด
กินเป็ด
หนู งู
ไอเรื่องที่บอกว่ากินหมีเนี่ยเริ่มจะจริงแล้วแหละเริ่มจะไม่ใช่ตำนานเฉยๆแล้วซึ่งตัวนี้ระดับความหายากสมมุติคนดูของเราเสร็จปุ๊บอยากตามมากิน สั่งได้ไหม เออถามให้เลย ถามให้เลย
ด้วยต้นทุนมูลค่าเขาค่อนข้างแพง
เออ
ก็คงไม่ได้เอามาบ่อยๆ
อ่า
อาจจะบอกตรงแต่ว่าเวลาจองอ่ะ
ถ้าจ่ายไหวอ่ะก็มี
ใช่ถ้ายกตัวไหวก็มีแต่ว่า
เออก็มี
ด้วยมูลค่าค่อนข้างแพงนะครับก็สั่งล่วงหน้าประมาณสัก3สัปดาห์
ผมบอกให้เลยตัวนี้นะ5หลักต้องมี แต่เลขอะไรโทรถามคุยเอาเอง
อืม
ถ้าใครคิดว่าเฮ้ยนี่คือถ้วยรางวัลชีวิตของคุณไม่ใช่นักตกปลาแต่คุณเป็นนักกิน
อืม
มาลองดูส่วนวันนี้เดี๋ยวเมนูหน้าตาสีสันเนื้อเขาจะเป็นยังไงเดี๋ยวมาแลกไปพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับว่าจะเจอเป็ดไก่งูอะไรที่เล่ามาเมื่อกี้หรือเปล่าหรือจะเจอหมี
เอาไส้ออกไปหมดแล้ว
<laughs> อ่ะเดี๋ยวรอดูกันครับไปลุย
ครับ
อ่ะแล่มาเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวก่อนนะพี่ตัวไหนคือปลาเทราต์ตัวไหนคือแซลมอนครับเนี่ย
อันนี้คืออิโตะที่เราแล่กัน
อันนี้คือตัวต้นเรื่องของเรา
ใช่ อันนั้นคือแซลมอนนอร์เวย์
สีถ้าดูเผินๆเนี่ยก็ใกล้เคียงนะแต่ว่าดูในรายละเอียดเนี่ยอันนี้เหมือนแซลมอนสีซีด
อืม อืม
แต่เนื้อใสกว่า
อืม อืมมันมีแตกหน่อยเพราะว่ามันแช่แข็งแต่ว่าสังเกตว่าตรงนี้จะซีดมากเลย
อ่า ใช่ใช่ผมเห็นตรงคอมันอะตรงหัวมันอะมันขาวเลยนะถ้าตรงเนี้ยดูเหมือนไม่ใช่แซลแบบไม่ใช่ตระกูลในนี้เลยเนาะเนื้อขาวมาเลย
ใช่
แต่พอมาในลำตัวมันออกจากสีส้มๆเพราะอะไรครับพี่ทำไมมันถึงเป็นสีส้มขาวแบบนี้ได้
ล็อตก่อนตอนตัวใหญ่อะยิ่งกว่านี้อีก
อ่า อ่า หมายถึงขาวกว่านี้อีก
ใช่
โอ้
เพราะว่าปลาแซลมอนปกติแล้วเนี่ยเขาจะใส่เรื่องของสีเขาเรียกแอสตาแซนติน
อ่า ครับ
มันจะเป็นเม็ดสีเป็นอาหารที่จะกระตุ้นสีเพื่อให้เกิดเม็ดสีส้มขึ้นมา
อืม อ่า
แต่ทีเนี้ยพอเป็นอิโตะเนี่ยมันเป็นปลาที่เขาไม่ได้เน้นเรื่องของเม็ดสีเท่าไหร่
สีส้มอ่า
ฉะนั้นตามธรรมชาติอะสีมันจะออกขาวๆเทาๆหรือชมพู
อืม
แต่เนี้ยก็มีการให้เม็ดสีเหมือนกันแต่ตรงส่วนที่เป็นเนื้อหนาๆเนี่ย
อ่า
เม็ดสีมันจะไม่ค่อยทำงาน
อ่าก็เรียกว่าก็ใกล้เคียงกับเนื้อปลาธรรมชาติแหละถ้าในธรรมชาติอาจจะขาวกว่านี้ไปเลยถูกไหมครับซึ่งเดี๋ยวนี้พี่จะทำเป็นเมนูอะไร
อืม อืม ต้องกินซาชิมิล่ะ
อ่ะคนอาจจะมีคำถามว่า
ปลาน้ำจืดทำไมกินซาชิมิ
ใช่ไหม
เนื่องจากว่าปลาพวกนี้นะครับญี่ปุ่นเนี่ยเขาค่อนข้างสนับสนุนเรื่องการกินปลาน้ำจืดสำหรับซาชิมินะครับในปัจจุบันนะ
ครับ
เพราะว่าเขามีวิทยาการในการเพาะเลี้ยง
อ่า
ควบคุมคุณภาพน้ำนะครับควบคุมอาหาร
อย่างดี อืม
แล้วก็ควบคุมแหล่งน้ำพวกที่เป็น host ที่จะนำพาในเรื่องของ
อ่า พยาธิ
พยาธิเขาจะค่อนข้างตัดออกไปหมด
อ่า
ในที่เลี้ยงเขาน้ำจะสะอาดมากเลยว่ามีคนบอกว่าสามารถวักน้ำในบ่อมากินได้เลยอ่ะ
อ่ามันก็เลยเหมือนตัดต้นทางของการเกิดพยาธิออกไปนั่นแหละ
ใช่
ก็เลยทำให้
อาหารก็ควบคุม
อ่า
ฉะนั้นเนื้อมันเลยค่อนข้างสะอาดและปราศจากพยาธิ
นี่แหละครับทุกคนเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เรามารอดูกันว่า นี่คือปลาน้ำจืดเราตัดปลาสลิดไปก่อนแล้วกันนะตัวแรกที่กินเป็นซาชิมิในรายการเราว่ามันจะเป็นยังไง
อืม โอเค
ลุยเลยครับพี่
ครับ
มาถึงเวลากิน
ปรากฏตะเกียบกูหัก
<laughs> นี่
อิโตะ
กลิ่นก็มีความคล้ายแซลมอน แต่กินไปจะเป็นไงมาลองดูกันครับทุกคนไป
นี่สีจะมีซิดๆหน่อยนะ ได้กลิ่นน้ำไหม น้ำที่เลี้ยง
รสชาติแบบมันไม่ได้เข้มข้นแบบแซลมอนนะ
อืม
มันเป็นกลิ่นปลายข้างนอกมากกว่า คือรสสัมผัสอะ
นุ่ม
นุ่มและเนื้อไม่ได้เด้งสู้ฟันขนาดแซลมอนแต่ว่าเป็นรสแบบนวลๆอ่อนๆคือถ้าคนชอบกินแซลมอนเพราะกลิ่นของมันอะมันจะมีกลิ่นเฉพาะของมันอะคนจะไม่ได้ชอบอันนี้เท่าไหร่
อืม อืมอืม
อันนี้รสมันจะอ่อนกว่ากันหน่อยแต่ว่ามันจะมีความเฉพาะตัวบางอย่างที่ อาจจะเป็นกลิ่นน้ำที่พี่บอกมั้ง
ใช่
ที่มันแบบอยู่ตรงกลางตรงกลางอ่ะที่กินเข้าไปรู้สึกว่าเฮ้ยคล้ายกับกิน สัตว์น้ำจืดบางอย่าง
ลองเผาสักชิ้นไหม
อ่ะสิ
เผาไฟไหมลองดู อ่ะแค่นี้แหละ ร้อนเปล่าร้อนเปล่า
ต้องจิ้มโชยุไหม
นิดหนึ่งนิดหนึ่ง
ไป นี่ ผมว่ากลิ่นชัดขึ้นแต่ว่า
อืม
ตัวเนื้อเขาอะเนื้อของเรามันใช้คำว่าอะไรดี
ใช้คำว่าอะไร
มันคลีน
คลีน
ใช่ เนื้อมันแบบ
ลีน
คลีนอะแบบใสๆไม่ได้แบบ คือถ้าไม่ได้บอกว่าตัวนี้คือปลาแบบ ที่เป็นญาติกับแซลมอนแล้วบอกว่าเป็นปลาน้ำจืดเฉยๆอะ
นึกถึงอะไร
คนจะนึกว่าความมันคาว
อืม
แต่ว่าอันเนี้ยผมว่ามันยังมีความใกล้เคียงกับความแซลมอนอยู่นิดๆแต่ว่ารสชาติไม่ได้เข้มข้นขนาดนั้น
มันต้องบอกเป็น mineral เป็นน้ำแร่
ใช่ใช่ใช่
กลิ่นเหมือนน้ำแร่
ใช่ อะไรแบบนั้น
กลิ่นมันจะเป็น feel เหมือนเรากินน้ำแร่พร้อมกับกินปลาอะไรอย่างเงี้ย
อ่า ใช่ใช่ใช่อะไรแบบนั้นเลยคือถ้าคนเป็นแฟนคลับ
เออ
Sauce ใต้สมุทรนะมันจะมีเทปหนึ่งที่เราเอาปลากระพงใช่ไหม มาอ่ามา
ซูซูกิ มาอาราอิกับน้ำแร่
น้ำแร่อารมณ์ประมาณนั้นเลยคือมันจะมีแบบความใสๆความ
ใช่
light ๆของมันอยู่อะแต่ในขณะเดียวกันอะมันจบคำด้วยกลิ่นของตัวที่คล้ายๆปลาแซลมอนที่รู้สึกแบบธรรมชาติรู้สึกแบบว่าhealthy
ปลาแซลมอน
มากๆอะผมว่าถ้าไปจิ้มแบบวาซาบิเยอะๆอะไรเงี้ยรสชาติก็จะสู้ไม่ได้สักเท่าไหร่นักอะไรเงี้ยแต่ว่าก็เป็นอีกมิติหนึ่งของรสชาติในแบบ อีกแบบหนึ่งนะที่
อืม
เรียกว่าเป็นสัตว์สงวนไม่ใช่ดิ
สัตว์คุ้มครองแล้วกันเออ
สั ตว์คุ้มครอง ทางน้ำซึ่งเป็นปลาน้ำจืด
อืม
ตัวที่2ถ้านับจริงๆเนาะของรายการเรา
ต้องบอกว่าเป็นการใช้คำว่าอนุรักษ์ได้อย่างเต็มภาคภูมิ
นี่ครบทั้งระบบนะทุกคนตั้งแต่แบบทั้งเรื่องราว
อืม
ตำนานและการอนุรักษ์ธรรมชาติก็อยู่ส่วนธรรมชาติส่วนของกิน
อืม อืม
ก็อยู่ส่วนของกินวันนี้ขอบคุณพี่ออฟมากครับ
ครับ
ที่นำของแร่ๆแบบนี้มาอีกแล้วที่ Kensaku นะครับทุกคนแล้วก็อย่างที่บอกไปใครอยากลองตัวนี้เงินถึงก็มาได้แต่ว่าอย่างที่บอกเตรียมไว้สัก5หลัก5หลัก
<laughs>
นะแล้วเดี๋ยวคุณได้ยกตัวไปเลยเพราะว่ามันไม่ได้มีใครกินบ่อยๆอ่ะจริงๆ
อืม
มันเป็นการเปิดประสบการณ์แล้วกันแล้วก็เก็บรางวัลให้กับตัวเองนะครับส่วน EP หน้าจะเป็นยังไงรออยู่ตรงนี้แล้วแต่ไม่บอกก็เป็นอะไรนะให้กล้องแวบๆไปหนึ่งทีแวบ อันแน่ เป็นอะไรรอดู ใน episode หน้านะครับ เรื่องปลา rare ๆนะครับ ก็ต้อง Sauce ใต้สมุทรนะครับ แต่ว่าแน่นอนสิ้นปีนี้ เราขึ้นไว้แล้วหัววิดีโอนะ แล้วก็ท้ายวิดีโอต้องย้ำอีกทีหนึ่ง Sauce Festival ครั้งแรกของช่อง Sauce นะครับทุกคนที่เราจะจัด เทศกาลอาหารในแบบที่เรารวมเชฟ ร้านจองยากชื่อดังคิวยาวมาทำ Chef's Table ร่วมกันในงานเดียว กดจองบัตรได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะครับ วันที่ 8 9 10 ธันวาคม แล้วก็ 15 16 17 ธันวาคมนี้นะครับ จะมีเชฟอะไรบ้าง กดลิงก์นี้เลยครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ